เออนั่งนี่ดีจังสิละ ช่วงเวลาหน่อยเดียว บ่ต้องยุกยิกบ่ต้อง อิหยังกำหนดเบิ่งแต่ลมหายใจให้มันจริงในแต่ลมหายใจก็พอแล้ว นั่งดีๆยืดตัวขึ้นตรงๆท่าสบายๆบ่ต้องไปกดไม่ต้องไปบังคับ ท่านั่งเจ้าของ ยืดตัวให้มันตรงก็พอแล้ว เฮ็ดให้มันดีช่วง ที่เฮานั่งนี่ก็นั่งให้มันดี กำหนดจิตใจให้มันดี กาย ตั้งท่าดี วาจามันบ่ปากมันก็ดีแล้วมันบ่ปาก เว้าหลายก็บ่แม่นสิดีใจสงบใจกำหนดจดจ่ออยู่กับ ลมหายใจเฮากับพุทโธเฮา กายดีวาจาดีจิตใจดี หน้าที่ตอนนี้ หน้าที่ในการนั่งหน้าที่ในการ ปฏิบัติก็ เอิ้นว่า สมบูรณ์ในการปฏิบัติทั้งสามอย่างสมบูรณ์ทั้งสามด้านทั้งกายวาจาใจ ต่อไปมันก็สิเป็นผลของการปฏิบัติขึ้นไปอีก แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นการฝึกซื่อๆฝึกให้มันดี ฝึกให้มันงาม หน้าที่ตอนนี้คือการฝึก ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ ก็ให้ ตั้งท่าใหม่ให้มันได้มือหลังไม้มันได้เที่ยวหลังไม้มันได้ คันบ่สั่นมันก็บ่เป็นการฝึก ฝึกมันต้องดีขึ้นไปเรื่อย คือทหารเขาฝึก เขาเจ้าก็ต้องมีระเบียบมีวินัยมีการฝึกขึ้นไป อันนี้เขาฝึกคือกัน ทหารเขาฝึกให้มีระเบียบมีวินัยมีความพร้อมเขาก็ฝึก ให้มีระเบียบมีวินัยมีความพร้อมของเขาคือกัน บอกไปแล้วหลายเทื่อแล้ว ระเบียบวินัย มันเป็นทั้งสิทธิเป็นทั้งหน้าที่ สิทธิที่เขาเฮ็ดได้ หน้าที่ที่เขาควรเฮ็ด มันสิพ่วงกันไว้เบิด จนได้มีวิชาหน้าที่พลเมือง อยู่ในนี่เฮามันหน้าที่นักเรียน เขาคิดว่ามันเป็น พื้นฐานอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องสอนให้โรงเรียนเป็นผู้สอนเขาเลยบ่ได้สอนหน้าที่นักเรียนให้ เฮามันต้องสมบูรณ์เขาคิดว่ามันสมบูรณ์แล้ว เขาก็เลยบ่ตั้งท่าว่าหน้าที่นักเรียน แต่ว่าเฮาคันบ่คันเข้าใจหน้าที่มันก็ยาก หน้าที่ หน้าที่เฮ็ดหยังหน้าที่เรียน บทบาทเฮ็ดหยัง สิทธิเฮามีหยังแค่ใดแหน่จังซี่ล่ะ ผลออกมามันจะเป็นจังได บทบาท ได้ยินดูสิทธิหน้าที่ พ่วงเข้าไปอีกคำสุดท้ายคือความรับผิดชอบอีกเด้เป็นผลมัน ผลที่มันเกิดขึ้น ว่าเฮาสิได้เกรดดีบ่ดี ขี้ร้ายบ่ขี้ร้าย ผลการเรียนดีบ่เข้าใจบ่นั่นเป็นผลมัน ผล ผลลัพธ์ สุดท้ายก็คือ คันมันได้คะแนนต่ำก็คือมันผิดพลาด คันมันได้คะแนนดีหรือว่ามันได้ เรียนรู้ได้เข้าใจก็ เป็นความชอบ เว้าง่ายๆซ้ำนี่ล่ะ รับผิดแล้วก็รับชอบ อันนี้เป็นผลผลของการกระทำของเฮานี่ล่ะ เฮาพากันฝึกไว้ ให้มันได้ ให้มันได้ทั้งบทบาทให้มันได้ทั้งสิทธิได้ทั้งหน้าที่ ได้ทั้งความรับผิดชอบ ใหญ่ขึ้นเฮาสิไปพ้อหลาย ในสังคมมันบ่แคบซ้ำนี้ สังคมต่อไปมันกว้าง เฮาต้องเป็นผู้มีความพร้อมหลายกว่าผู้อื่น เป็นตัวอย่างให้เขาได้ ออกจากโรงเรียนไปเห็นเป็นตัวอย่างหมู่ได้สมมาไปเรียนเนี่ย คันเป็นตัวอย่างหมู่บ่ได้มันก็เสียชื่อเสีย หน้าเสียตาเจ้าของสมไปร่ำไปเรียนมา ผลสะท้อนกลับมาหาครู มาหาโรงเรียน บอกแนวใดสอนแนวใด จึงได้เด็กน้อยซ้ำนี้ได้นักเรียนซ้ำนี้ต่อไปอีก แค่เฮาเฮ็ดบทบาทหน้าที่ ของเฮาตั้งท่าตั้งทางให้มันดีเท่านั้นอย่างเดียวมันก็สะท้อนกลับมาเป็นตรงกันข้ามกันเลยกับวังหัน มีแต่ผู้ ยอมรับยกย่องสรรเสริญยินดี เท่านั้นเท่านี้เข้าไปอีก เป็นการประพฤติตนอีก ความ เป็นมงคลในชีวิตอีกเข้าในมงคลชีวิตอีกเด้อ อัตถจริยา ประกอบตนให้เป็นประโยชน์ การมีวินัย วินัยโยจะสุสุขิโต แปลว่าผู้มีวินัยเป็นมงคล อย่างยิ่งของชีวิตนะ ซ้ำนี่เขาก็ได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมซุมื้อแล้ว ถือว่าเขาได้สร้างคุณงามความดีซุมื้อ เอาเตรียมตัวเข้าห้องวะเนี่ย พอแล้ว